สวัสดีค่ะ พบกับดา DM หลวงปู่โต๊ะนะคะ วันนี้อยู่ในช่วงเดินสายเช่าพระหลวงปู่โต๊ะ by DM นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดบางนมโคนะคะ หรือหลวงพ่อปานนั่นเอง จังหวัดอยุธยาค่ะ ในวัดนะคะก็มีขายวัตถุมงคลนะคะ แล้วก็ดามาสะดุดใจตรงรูปนะคะ เดี๋ยวดาจะซื้อนะคะ ไปแจก เอฟ ซี นะคะ อย่าลืมนะคะ ร่วมกิจกรรมกันวันศุกร์นะคะ ไลฟ์สองทุ่มตรงนะคะอ่ะโอเคค่ะ นี่ ร่วมสนุกกัน ขอบคุณค่ะ มีธนบัตรขวัญถุงให้ด้วยนะคะ และอันนี้เดี๋ยวดาจะแจกให้กับทุกคนที่ปิดพระละกันจำนวนจำกัดเนาะ โอเค ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้ดาก็อยู่ที่ศาลาคาเฟ่ที่อยุธยาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นัดเจออาเฮียไว้นะคะ เพราะว่าเรากำลังเดินสายเช่าพระหลวงปู่โต๊ะทั่วประเทศ by DM หลวงปู่โต๊ะนั่นเองค่ะ และเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพระวันนี้ที่เราคุยกันไว้ในไลน์นะเฮีย ว่าจะมีพระอะไรบ้างติดตามรับชมค่ะอ่ะ โอเคมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันว่ามีพระอะไรบ้าง อ่า ดาบอกเลยว่าทีเด็ดอยู่ที่องค์นี้ค่ะ พระยศใหญ่นะคะ เนื้อ เงิน อ่า สวยผิวลุ้งเลยนะ แล้วก็จะมีพระยศใหญ่นะคะ เนื้อทองแดง อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูมีข้างล่างด้วยใช่ไหมคะเฮีย
มีข้างล่าง
อ่ะ ก็จะเป็นหันข้างนะ หันข้างสร้างโรงเรียนนะคะ จริงๆแล้วดาบอกเลยว่ารุ่นเนี้ยพิธีดีมากนะคะ คุณพ่อดายังห้อยรุ่นนี้เลย รุ่นนี้ดีจริงๆ ดาบอกเลย แต่ราคายังไม่แพงมาก ท่านใดที่มองหาพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะที่ราคาย่อมย่อมเยาอยู่รุ่นนี้ดาแนะนำเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูพระไปพร้อมๆกันนะคะ องค์แรกเลยทีเด็ดวันนี้ที่ดาเดินทางมาก็จะเป็นพระยศเนื้อเงินเนาะ
ใช่ใช่
พระนี่ของของเฮียเองหรือว่า
ของคุณพ่อ
อ๋อของคุณพ่อนะคะ
คุณพ่อเก็บไว้คุณพ่อเก็บไว้
อ๋อพยศเนื้อเงินคือสวยเลยนะคะ ผิวลุ้งแบบนี้นะคะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ถือว่าคุณพ่อเก็บพระดีมาก ทองแดงก็ผิวไฟเลยนะคะพยศใหญ่ อันนี้นะคะที่เราคุยกันไว้คือดาดูรูปคร่าวๆแล้ว ก็คือตอนนี้คือง่ายๆเลย เพียงส่งรูปคร่าวๆนะคะ มาชมทางไลน์ ดาดูแท้คุยราคากันนัดเจอ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ ดาจะตามไปเช่าพระคุณถึงที่ค่ะ เนาะ <laughs> ทั้งหมดนี้ที่เฮียขอมาไว้เฮียขอมาอยู่ที่สองแสนห้านะคะเดี๋ยวเรามาดูสภาพพระกันว่า
ใช่ครับ
balance กับราคาที่เฮียตั้งหรือเปล่าแต่ดาดูคร่าวๆโอเคละ อ่ะเดี๋ยวดาคำนวณก่อนนะคะ อ่ะเพราะองค์นี้เลยองค์นี้สวยคือจบคือจบ ก็คืออ่ะ เอางี้ได้ไหมคะเฮียดาขอสักสองแสนสี่พอไหวไหมคะ
อืม ขออีกสักห้าพันได้ไหมครับ
อ่ะโอเคดาจบให้ให้เฮียเขานะคะ ในราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ มาต่อกันอีกหนึ่งวัดนะคะ ก็ถือว่าสวย เลยทีเดียว